นี่คือหน้ายาว Top Secret X อ๋อ เจ็ดเจ็ด Shop ครับ ลำนี้บอกเลยว่าไม่ได้มาเล่น ๆ เป็นโปรเจกต์ลุย Souped Up ปีนี้ของพี่อ๋อจัดเต็มทุก detail ครับ สร้างใหม่ทุกจุดแบบไม่เกรงใจใครเลยครับ และนี่ก็คือเครื่อง สอง เจ แซด billet ตัวแรกครับ ที่เป็นฝีมือของคนไทยทั้งดุ้นเลยครับ เสื้อเครื่อง ซี เอ็น ซี จากฝีมือพี่อ๋อเองเลยครับ และนอกจากเสื้อ billet นะครับ ก็ยังมีชิ้นส่วนต่างๆ อย่างเช่นถ้อยดีพี่อ๋อก็ทำเองขึ้นมาใหม่หมดเลยครับ โปก็ up size ใหม่ใหญ่กว่าเดิมแบบเห็นๆ ลำนี้ไม่ได้แรงอย่างเดียวครับ แต่พี่อ๋อยังเน้นเรื่องความสวยงามมากๆครับ วันนี้คือวันสตาร์ทเครื่องจริงครั้งแรกครับ เรามาฟังเสียงกันว่าจะโหดขนาดไหนครับ
อ่า คำรามมาหน่อยแล้วคำรามมาหน่อยแล้ว เสียงมันขนลุกเลยอ่ะ
เหมือนเครื่องกัดอีกตัว
เฮ้ยไอ้กัดเลยเหรอฟิตเลยเหรอ
ไม่ให้ช่างชื่นใจแล้วพี่
อ๋อชื่นใจแล้ว
การจูนจบรถวิ่งได้อยู่ที่เฮียรู้แล้ว
อ้าว เอา
ความหวังไว้ที่กู
เอา
ชิบหายมาเยอะแล้ว อย่างน้อยก็อินเตอร์กูแล้ววะ
มีเกียร์ให้ยืมป่ะ
เป็นไงบ้างลูกพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงยังไม่สมบูรณ์
ยังไม่สมบูรณ์นะ
ยัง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 
นี่เสียงยังไม่ร้อยใช่ไหมพี่
ยังเอฟอยู่แป๊บนึง
ยิ้ม
จูนรอจูน
มีทรง เสียงโคตรดี เดี๋ยวลูกพี่น่าจะสตาร์ท run-in ทิ้งไว้ แล้วก็รอวันจูนอย่างเดียวละ ตอนนี้ทุกอย่างลงตัว